อัปเดต patch 1.19.1 มีอะไรกันบ้าง มาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับผมรถถัง tier 1หรือว่ารถถังเบานะฮะ Light Armor นะครับผมจะปลดได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าให้ดูฮะ นี่เลยครับผมจะอยู่ใน rank 1เลยนะฮะสำหรับสมมติว่าเราซื้อ พลรถถังมาใช่ไหมเราก็จะได้รถถังอันนี้มา M2A2 Light Tank นั่นเองนะฮะ พอจากนั้นเราก็เล่นไปสักพักหนึ่งเราก็จะสามารถปลดอันนี้ได้เลย M5A1 Stuart นะฮะ ซึ่งเขาย้ายมาอยู่ rank 1นั่นเองนะครับผม เมื่อก่อนน่าจะอยู่ rank 3 rank 4นี่แหละ ไม่ 3 ก็ 2 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่ค่อยเล่นรถถังด้วย <laughs> โหมดรถถังปะทะรถถังนะ Tank vs Tank นะครับผมก็รถถังเบาจะหาห้องเร็วขึ้นสะดวกกับผู้เล่นใหม่นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครเล่นเยอะหรือเปล่านะ ก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> อย่างที่ 2 ก็คือรถถังนั้นจะหดตัวก็คือมันหดตัวฮะ คือเป้ามันนิ่งกว่าเดิมฮะงั้นแสดงว่า Hellcat น่าจะทำได้นะ แต่ว่า Run and Hit นะครับผมนะ วิ่งแล้วก็ยิงวิ่งยิงวิ่งยิงให้น่าจะทำได้ เพราะ Hellcat มันวิ่งเร็วอยู่แล้ว ถึงเกราะเขาจะบางก็เถอะแต่วิ่งเร็ว damage ก็ใช้ได้นะ ไม่แน่นะ patch นี้ Hellcat อาจจะ OP ก็ได้นะครับผม ต่อมาครับผมได้มีการลดเอฟเฟกต์เลือดนะฮะในขณะที่เรายิงนะฮะ สมมติว่าเรายิงศัตรูใช่ไหมมันจะมีเอฟเฟกต์เลือดจากตัวศัตรูนะฮะ แต่ว่า มันจะ drop ลงให้เหลือน้อยลงเพื่อประสิทธิภาพในการมองเห็นนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปืนพวกปืน anti-tank นะผมโดยเฉพาะพวกนี้ นะฮะควันมันจะลดน้อยลงนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม เฮ้ย ถ้างั้น PTRS จะเป็นยังไงวะ น่าจะยิงรัวได้นะ 5 นัดรัวเลย ใส่ไม่ยั้งเลยนะ ต่อมาครับผมนะ การปลดล็อกรถคันแรกของพลทหารนะฮะ ก็คือนี่เลยฮะ ไอ้คันนี้เลย พวกรถจี๊ปนะฮะ มันจะอยู่ใน rank นี่นะฮะ เมื่อก่อนมันจะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเข้าตัวอันนี้ ตัวที่ผมเพิ่งซื้อมานะฮะ นี่เลยครับผม มันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ มันจะอยู่ในโหมดนี้นั่นเองนะ rank 1เราจะปลดปืน M3 ก็คือปืนกลเบา ปืนกลมือดิ และ rank 2ก็จะปลดรถนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เราสามารถปลดได้ก็คือเล่นยิงปืน semi-auto นะ ยิงเล่นไปก็ได้ ยิงปืน bolt action rifle ก็ได้ผม ก็คือ bolt action rifle ก็คือปืน sniper แหละก็คือพวกนี้ฮะ อันนี้ semi-auto ครับผม แล้วก็อันนี้ bolt action rifle แล้วก็ semi-auto นี่เลยฮะ ก็ 1 2 3 มี 3กระบอกนี้นะ ที่สามารถปลดล็อก ในโหมดนี้ได้นะครับผม Infantry ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไอ้รถนี่มันจะอยู่ในโหมดไอ้นี่ฮะ นี่เลยฮะ มันจะโหมดอยู่โหมดเดียวกันกับไอ้นี่เลย น่าจะอยู่ rank 2ป่ะ ไม่ 2 ก็ 3 นี่แหละฮะ เมื่อก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ซึ่งมันสามารถปลดได้คือเราต้องขับรถนะฮะ ขับรถเล่นนั่นเองก็คือจักรยานพวกจักรยานแล้วก็รถชาวบ้านนะที่มีให้ขับฟรีใน map ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ก็สำหรับผมอะนะ อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะว่ามันก็เป็นการแก้ bug จุดต่างๆนู่นนั่นนี่เฉยๆ มีการปรับฟิลเตอร์อะไรต่างๆนู่นนั่นบาบาบานะฮะ โอเคครับผมนะสำหรับการอัปเดต patch 1.19.1 หากว่าข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม